เห็นด้วยหรือไม่ รัฐเตรียมเยียวยา ห้าพัน บาทนาน สาม เดือน รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็เรียกได้ว่ามาตรการช่วยเหลือได้ออกมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากสิ้นสุดมาตรการเราไม่ทิ้งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากกรณีกระทรวงการคลังได้นัดประชุมคณะกรรมการช่วยเหลืออีกครั้ง เพื่อหารือถึงวิธีการช่วยเหลือกลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย รวมทั้งเสนอแนวทางการช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในมาตรการอื่นๆ ตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้นนะคะ ล่าสุดนายประสงค์พูลธเนศปลัดกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ได้ให้รายละเอียดนะคะว่าที่ประชุมได้พิจารณาการช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่ยังตกหล่นพบว่ามีอยู่ราว เก้า ล้านคน ซึ่งเป็นล็อตสุดท้ายที่จะเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองเพื่อพิจารณาสำหรับกลุ่มตกหล่นที่คลังได้ทำการพิจารณาเยียวยาในที่ประชุม เก้า ล้านราย สามารถแบ่งออกเป็นได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านคน จากเดิมมีจำนวน สองจุดสี่ ล้านคน สอง กลุ่มที่ลงทะเบียนรับเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งคัดกรองจากความซ้ำซ้อนรับมาตรการแล้วเหลือ สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน คาดว่ากลุ่มนี้จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน สาม กลุ่มเปราะบาง เช่น คนพิการ ผู้สูงอายุ และเด็ก จำนวน หกจุดเก้า ล้านคน จากกรอบเดิมที่ครม.อนุมัติไว้ สิบสาม ล้านคน จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน สี่ กลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคม เนื่องจากจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน จำนวน หกจุดหก หมื่นคน กลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน สำหรับตัวเลขเงินในกลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มอื่นๆ จะต้องให้คณะกรรมการกลั่นกรองเคาะอีกที ว่าจะสรุปตามที่คณะกรรมการช่วยเหลือเสนอหรือไม่ แต่จำนวนเดือนที่จะได้ก็จะช่วยเหลือยังกำหนดไว้ที่ สาม เดือนเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามใน สี่ กลุ่มที่ตกหล่นนี้ คาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ จำนวน สอง เดือนพร้อมกันเลย และเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่ง เดือน ส่วนถ้าหากครม.ไม่สามารถอนุมัติได้ทันภายในเดือนนี้ ก็จะต้องเลื่อนการจ่ายเงินเยียวยาไปเป็นเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็จะจ่ายเงินเป็นก้อนเดียวเลยจำนวน สาม เดือนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ